คันเคืองตาน้ำตาไหลตาพร่ามัว กลางวันมองแสงแดดมีอาการน้ำตาไหลมาก นั่นคืออาการแพ้แสงนะคะ บางครั้งเห็นภาพซ้อนร่วมด้วย เป็นต้อเนื้อต้อกระจกต้อหินวุ้นตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมนะคะ เราสามารถจะดูแลได้ด้วยผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคตัวนี้นะคะค่ะ ซึ่งดีคอนแทคเป็นสารอาหารจากธรรมชาตินะคะ มีสารอาหารอยู่ถึง สิบ ชนิดด้วยกัน อาทิเช่น ใบบัวบกดอกดาวเรืองเป็นต้นนะคะ และสารอาหารอื่นๆที่มีความสำคัญอยู่ในนี้ทั้งหมดนะคะ ก็ ดูแลได้เลยค่ะ ดีคอนแทค มีลูกค้านะคะที่ได้ทานดีคอนแทคไปแล้ว มีความประทับใจ เขาอยากจะมาบอกให้ฟังนะคะว่ามีความประทับใจอย่างไรบ้างนะคะ
เนื้อ
ค่ะ
หมอก็ให้ยามาทานหรือว่าหยอดตาก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ
พอมาทานดีคอนแทครู้สึกว่าดีขึ้น การแสบตาระคายเคืองตามันก็เบาลง รู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ
เป็นต้อกระจกครับ มองเห็นฟ้าฟ้าฟางฟางๆไปงั้นแหละ มองไม่เห็น
อืมค่ะ
และมองแสงสว่าง แดดจ้าๆนี่ไม่ได้เลย พอกินยานี้แล้วก็ ไม่ขัดไม่เคืองเลย แสบคันก็หาย
ค่ะ
มองแสงแดดได้สบาย
ดวงตาพร่ามัว มองมองไม่ค่อยเห็น มองไม่ชัดเลย
ค่ะ
พอกินคอนแทคเข้าไปก็ รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นจ้ะ
เป็น ต้อกระจกมาทานยาอันนี้ก็คือได้ผล อันนี้แค่ได้สองเดือน นี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว ไม่ต้องไปผ่าตัด คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ตอนนี้เริ่มเป็นต้อกระจกนะคะ แต่ว่าที่อาการหนักๆก็คือเบาหวานขึ้นตาค่ะ
ค่ะ
ประมาณกล่องที่สองมันก็
ค่ะ
เริ่มเริ่มแบบตามันจะมองภาพใสขึ้นนะคะ
ค่ะ
ชัดขึ้น